สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็พาเข้าป่ามาเก็บกระเทียมป่าอีกนะคะ ที่สาวเก็บไปสาวก็ได้เอาไปทำ เจียวใส่ไข่นะคะออมเล็ตเนาะใส่ใบกระเทียมป่าหรือไข่เจียวใส่ใบกระเทียมป่านะคะ แล้วก็เอาไปจิ้มกับน้ำพริกนะคะ วันนี้ก็มาเก็บเพิ่มอีกนะคะนี่เนาะ แล้วก็จะเอาไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในคลิปนะคะ ก็มีแต่กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วเนาะ วันนี้เลิกงานเสร็จก็ ปล่อยคลิปนะคะ แล้วก็ออกมาปั่นจักรยานมาเข้าป่านะคะ แล้วก็จะมาเก็บเอากระเทียมป่า วันนี้จะเน้นเก็บสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเก็บด้วยกันนะคะนี่เนาะ ต้นกระเทียมป่าทั้งนั้นนะคะเนี่ย วันนี้เอามีดมานะคะ นี่ตัดเอาเป็นต้นๆแบบนี้เนาะ นี่นะคะ จะเก็บแบบเป็นต้นๆแบบนี้นะคะเที่ยวนี้เนาะ แดดก็เริ่มหายแล้วนะคะ ลองเก็บเด็ดเอาแต่ใบนะคะ เหมือนฝรั่งเก็บเนาะ เอาแต่ใบอ่อนๆ นี่นะคะที่เขากำลังขึ้นเนาะเนี่ย ใบอ่อนๆต้นอ่อนๆนะคะ ยังเล็กอยู่ เจอรอยคนเขามาขุดนะคะนี่ เนี่ย เขาขุดไปเนาะ ตัวสาวเองสาวไม่ได้ขุดนะคะสาวสั่งใน eBay มาปลูก เนี่ยนี่ก็อีกรอยที่หนึ่งที่เขาขุดเนาะ ตรงนี้ก็ต้นเริ่มสูงเริ่มโตนะคะนี่เนาะ นี่นะคะกระเทียมป่าทั้งนั้นเลย วันนี้ก็เก็บกระเทียมป่าแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า มืดแล้วนะคะนี่เนาะ พระอาทิตย์ตอนนี้ก็4 โมงเย็นจะ5 โมงเย็นแล้วนะคะ